ปัจจัยที่ ห้าสำหรับความสวยในยุคโควิดนี้นะคะ สวยเองได้ง่ายๆที่บ้านต้องเครื่องนี้เลย นี่ค่ะ ยอดขายมากกว่า หมื่น เครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรอยู่สำหรับสาวๆ คนไหนที่ยังไม่ได้โปรไปนะคะ รีบๆเลย เครื่องหนีบช่างรุ่นนี้ค่ะ ลูกค้า แผ่นเคลือบทัวมาลีนนะคะ หนีบแล้วผมไม่เสีย ไม่แห้งนะคะ สามารถปรับระดับความร้อนได้สูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบ องศากันเลย แผ่นความร้อนนะคะ ทุกคนเคลือบทัวมาลีน เคลือบทัวมาลีนคืออะไรคะ จะเป็นการป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ เวลาหนีบเนี่ยจะไม่ทำให้ผมเราเอ่อแห้งเสีย แล้วก็ผมเราจะดูเงาตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ตัวนี้แผ่นลื่นเวลาหนีบแล้วไม่ดึงเส้นผม ที่ทำสีผมบ่อยๆ หรือว่าผมเสียจากการฟอกผมมานะคะ ตัวนี้เวลาหนีบปุ๊บเนี่ยผมเราจะเด้งขึ้นเงาแบบนี้กันเลยนะคะ ทุกคน ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้อยู่ทนนานมาก หมายความว่าเวลาหนีบนะคะ จะไม่ได้ตรงเฉพาะแค่ตอนหนีบ เราสามารถออกกำลังกายนะคะ โดนลมโดนอะไรได้หมดเลย ก็คืออยู่ทนจนกว่าเราจะสระผมนะคะ ตอนนี้นะคะแอมหนีบเสร็จแล้วหนึ่งข้างทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมีความแตกต่างมาก ข้างที่หนีบเสร็จแล้วนะคะ ผมเราจะดูเด้งเงา ไม่รีบแบนนะคะ ไม่รีบแบนเลย แตกต่างจากข้างนี้นะคะ มีความฟูจากการทำสีจากการฟอกมานะคะ ดูสุขภาพดีมากๆ วันนี้ค่ะเรามีโปรให้นะคะ ปกติราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท จัดโปรเหลือเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ มี สอง สีให้เลือกกันค่ะ รับสีไหนแจ้งใน inbox ได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย